สาระสำคัญหลักของกฎหมายนี้นะคะคือการไม่ได้มองพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ในฐานะผู้รับการสงเคราะห์ค่ะแต่มองในฐานะผู้ทรงสิทธิและเป็นเจ้าของมรดกทางวัฒนธรรมทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะจะต้องทำงานเชิงรุกเพื่อส่งเสริมวิถีชีวิตอัตลักษณ์และภูมิปัญญาของกลุ่มชาติพันธุ์ให้คงอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีค่ะและให้มีความหลากหลายนี้เป็นทุนทางวัฒนธรรมที่แข็งแกร่งของชาติอย่างยั่งยืนโดยกระทรวงวัฒนธรรมนะคะได้มอบหมายนโยบายแก่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดร่วมกับศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรองค์การมหาชนในการจัดทำฐานข้อมูลด้านชาติพันธุ์ค่ะที่มีทั้งภาษาภูมิปัญญาการแต่งกายอาหารและประเพณีต่างๆโดยวางเป้าหมายนะคะว่าต้องมีฐานข้อมูลระดับชาติที่สมบูรณ์และพร้อมใช้งานโดยเร็วที่สุดซึ่งฐานข้อมูลจะเป็นหัวใจสำคัญค่ะในการวางแผนนโยบายให้คุ้มครองที่มีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็สามารถใช้ทุนทางวัฒนธรรมนี้สร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจและสร้างความภาคภูมิใจในชุมชนได้ในอนาคตค่ะ